สวัสดีค่ะ มื้อนี้ AJ BOON Family สิพาทุกๆคนมาเฮ็ดแกงเห็ดนะคะเฮามาเบิ่งอันกันเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอิหยังแหน่นะคะ มีส่วนประกอบอิหยังแหน่หลักๆก็สิเป็นเห็ดนะคะเห็ดมีเห็ดต่างๆนะคะก็สิมีเห็ดชิเมจิ เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็เห็ดนางฟ้า แล้วก็อันนี้เห็ดขอนขาวบ้านเฮานะคะ แล้วก็มี หัวหอม พริก ตะไคร้ ฟักทอง บวบ แล้วก็ ใบคุณตูนะคะ ก็สิเป็นข้าวแช่ข้าวเหนียวแช่ข้าวเบือบ้านเฮานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรส ขาดบ่ได้ก็แม่นน้ำย่านางนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ว่าเฮาเอาเห็ดเอาส่วนผสมต่างๆของเฮานี่ไปล้าง แล้วก็ตะไคร้นี่เฮาก็สิเอาไปโขลกไปตำนะคะ ใส่กับพริกหัวหอมนะคะบักข้าวเบือนี่เฮาก็สิเอาไปตำนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเฮามาตำข้าวของเฮาเลยนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวเบือของเฮาก็ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกนะคะ แล้วเราก็สิตำตะไคร้ มันละเอียดแล้วค่ะ มันแหลกค่ะ ตักออกเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาตะไคร้ที่เราหั่นไว้ลงมาตำนะคะ แล้วเราก็เอาตะไคร้ หัวหอม พริกนะคะ ที่เราสิเอา เราเอาเลือกเบิ่งเลยค่ะว่าเรามักกินเผ็ดบ่ เรามักส่ำใด ค่ะแล้วเราก็สิเริ่มตำเลยนะคะตำให้ละเอียดแหลกคือกันเลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ตะไคร้ของเราแหลกแล้วเราก็สิไปแกงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยนะคะ เปิดไฟ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยานางของเราลงไปนะคะในหม้อ ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำยานางของเราให้มันร้อนจักหน่อยกันนะคะรอให้มันเดือดมันร้อนเดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ น้ำของเราจะเริ่มร้อนจักหน่อยแล้วนะคะเราก็มาเอาบักบวบกับบักอันนี้บักอือนี่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดของเราค่ะที่เราล้างแล้วนะคะ ค่ะ เอาเห็ดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงนะคะเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ก็เป็น ตะไคร้ที่เรา ตำไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ หัวหอมนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ ผงนัวของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวรอเห็ดสุกนะคะที่นี่เดี๋ยวเราก็สิมาซิมนะคะว่ามันแซ่บบ่ ถ้ามันบ่แซ่บเรามักจืดมักเค็มมักใดรสใดเราก็ค่อยเพิ่มนะคะ เรามาใส่ข้าวเบืออันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไป เร่งลงไป แล้วก็ผักคุณตูของเรานะคะ เอาผักคุณตูเราลงเลยค่ะ แกงเห็ดของเราก็เริ่มมีสีสันน่ากินแล้วเราสิซิมนะคะว่า มันแซ่บบ่เราตักเสิร์ฟเลยนะคะ โอ้น่ากินหลายค่ะหอมหอม แกงเห็ดของ ค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ค่ะแกงเห็ดของเราเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ซิมมึงแล้วก็รสชาติแซ่บนะคะใครมักใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ AJ BOON Family นำแน่เด้อค่ะถ้าว่าผิดพลาดประการอันใดหรือว่าจั่งใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของ AJ BOON Family Thank you for watching my video. If you want to know more, please make a comment and please don't forget to subscribe. Thank you.